สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้แอดก็มาที่บ้านคุณตาเชยนะครับ แถวนี้นะครับอย่างที่แอดเคยเล่าให้ฟังนะครับบางท่านอาจจะไม่เชื่อว่ามันมีตำนานมีเรื่องราว และมีความขลังนะครับ อย่างคุณตานะครับตอนตาก็พบกับเหตุการณ์มหัศจรรย์ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารวังโบราณนะครับมาลาคุณตาไปที่เขมรนะครับ แล้วก็เรื่องราวที่จะมีพระพุทธรูปโผล่นะครับ ก็หลายท่านอาจฟังแล้วดูเกินจริงนะครับ แต่ที่หลักเมืองจารพัฒนะครับโผล่จริงๆนะครับเป็นพระพุทธรูปนะครับ ขึ้นมานะครับ เป็นยังไงคุณตา
นะ
ตอนที่เขามายังไง
ผมก็เดินมา มาถึงบ้าน บ้านก็ พี่ก็เจ๊งไปนี่
อ๋อออกมาจากตรงนู้น
ออกไป รุมนี่เนี่ยรุมประสาทนี่
อ๋อเป็นตัวนี้เป็นบริเวณปราสาทเก่าเนาะ
ไปบริเวณ มาสองคน
กี่ทุ่มตาตอนนั้นอะตอนที่เจอคนโบราณอะ
โอ้4 ทุ่มมาทุ่มวะ
อ๋อก็ยังไม่ดึกเนาะคุณตา
ก็มาก็
เขาแต่งตัวยังไงคุณตาอะ
โอ้แต่งตัว
เหมือนคนโบราณ
รอได้ นะ มองเด็กอีก
เขาเรียกอะไรค้อ
เรียกคนเด็ก
นเหล็กกระบองเหล็ก
บงเหล็ก
อ๋อกระบองเหล็กเนาะ
นี่ ที่เรีย ลา
อ๋อมาลาตา
เอายาสูบเดียว
อ๋อขอยาสูบ
สอง ขอยาสูบ
เนาะ
ไหนก็ ให้ก็ลา
เขาก็ลาไหว้ยกมือไหว้ตาลาไปเลย
ไปไม่ไหวตา ยอมตาแล้วนี่ไปลงเขมรตุกเขมรเลย
ยอมตาแล้วเนาะ โอ้ไปกัมพูชาเลย
กัมพูชา
เพราะเนื่องจากปราสาทสร้างไม่เสร็จเนาะตาเนาะ
สร้างไม่เสร็จ
ปราสาทที่นี่สร้างไม่เสร็จ
ไรไปช่วยคังสีขอ
ไปช่วยปราสาทสีขอทางนี้ก็เลยไม่เสร็จเนาะ
ไม่เสร็จ
โอ้แล้วก็ แต่ที่นี่ก็ยังเปลี่ยนไปด้วยความขลังเนาะตาเนาะ
ไปลาไปสองคน
อ๋อไปสองคน
ยอมตาแล้วนี่หน่อยตรงนี้เนี่ยตรง
สูงใหญ่ไหมคนโบราณยังไง
สูงใหญ่หน่อยขนาดนี้
โอ้ โห
คนใหญ่ๆนะ
ตัวดำๆเลยใช่ไหม
ตัวดำนะ
โอ้ถือกระบองเนาะ
กระบองเหล็กนี่
กระบองเหล็ก
รวงเหล็ก
วันหลังให้ตาเล่าให้ฟังเนาะความขลังแถวนี้แต่ก่อน
เนอะ
ต้นไม้ไม่ตอนที่ยังอยู่เนาะ
เวลาอยู่
โอ้ให้เลขบ่อยเนาะ
ครับ การตรงนี้ก็
โอ้ตรงนี้ด้วย
นี่ให้เลข
โอ้
นะ อันนี้มันเสียหมดแล้ว
เดี๋ยว โอ้เริ่มเสื่อมเริ่มอะไรเนาะแบบว่าเวลานานเนาะตาเนาะ
โน่นนะ
เดี๋ยววันหลังจะให้ตาไปขอตรงต้นมะขามนู้นเนาะ
นะ
ไปขอเลขเนาะตาเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะได้เลขมาฝากเพื่อน FC เนาะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณตานะครับสวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปฟังมาลัยเล่าความฝันกันนะครับเพื่อน FC ครับ ก็เรื่องพระพุทธรูปโผล่แอดก็เชื่อว่าหลายคนยังไม่เชื่อนะครับ ถึงเวลานะครับในปราสาทโบราณคนมา ขุดสมบัติก็ไม่รอดสักคนนะครับ มาลีมาลัยฮะ สวัสดีครับมาลี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยังไงเนาะวันนี้ได้ข่าวว่าฝันดี
ค่ะ
แล้วก็มีฝันของ ทิศสดด้วยเนาะ
ค่ะ
มาฝันเอาฝันมาลีก่อนฝันว่ายังไงวันนี้
ฝันว่าเจ้ามือหวยมาขายหวยค่ะ ขายหวยให้
อืม อืม
ก็ พอเห็นแกเขาขี่รถมอไซค์มาเนาะหนูก็เรียกเข้าบ้านเนาะหนูจะซื้อเนาะ
อืม อืม
ว่าตาตาเข้ามาบ้านเลย
อืม
แกก็เข้ามา แกเข้ามา แกก็มานั่ง แกก็บอกหวยเลย
อ้าว
แกบอกหวยเลย ทีนี้แกก็หนูก็ว่าเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนหนูซื้อหวยก่อนได้ไหม
เอาเขาบอกตัวไหนพูดได้เลยจ้ะ
แกบอก356 3 ตัวนะ356
สาม 356
ค่ะ และ2ตัวแกบอก81
อ๋อ
ทีนี้หนูก็บอกหนูก็ไม่สนใจเนาะหนูก็ว่าอ่ะนะ หนูก็ว่าจ้าแล้วหนูก็ว่าอันนั้นหนูซื้อหวยหน่อย
อืม
แกว่าเออซื้อตัวไหนหนูก็ซื้อแต่2332นั่นแหละซื้อแต่ตัวนั้นแหละไม่สนใจเลขแกอ่ะ
อ๋อแต่ว่าคนนี้คนที่มาขายหวยนี่คือ ตอนนี้เขา มีชีวิตอยู่ไหม
ไม่มีชีวิตอยู่แล้วจ้ะเขาเสียแล้วค่ะ
อ๋อเขาเสียแล้ว อ๋อ
แกเพิ่งเสียได้ไม่ถึงปีหรอกมั้ง
อ๋อ พอจะรู้อายุเขาไหม
น่าจะ62ค่ะ
โอ้62
ค่ะ
แล้วเข้ามาในบ้านบ้านเลขที่เท่าไหร่เนี่ย
49ค่ะ
อ๋อ49
ค่ะ
อ๋อ
49
บ้านเลขที่49เนาะ
ค่ะ
อืม
แล้วนาทิพย์แกก็ตะโกนมาจากบ้านแก
อ่า
แกว่า นี่ ถ้าซื้อเสร็จบอกตาด้วยให้มาหานาด้วยเด้อ
อืม
นาจะซื้อหวย
อ๋อ
ทีนี้ พอหนู ซื้อเสร็จ แกก็ลุกหนูก็เรียกแม่น้องให้มาซื้อหวยเขาบอกไม่มีใครซื้อหวยกันบ่ตามมาขายหวยให้นี่
อืม
แล้วแม่หนูในบ้านอะไรเขากับน้องเขาก็บอกว่าไม่ซื้อหรอกเขาไม่ได้หวย
อ๋อ
แล้วแกก็บอกว่าเออถ้าไม่มีคนซื้อนั่นตาไปแล้วนะ
อืม
นั่นตาไปขายต่อแล้ว แล้วแกก็ลุกขึ้นแกลุกขึ้นแล้วแกก็ย้ำอีกว่า
อืม
อย่าลืมที่ตาบอกนะเลขอ่ะ
อืม
แกบอกอย่างนี้เลยแล้วแกก็เดินออกไป
ย้ำตัวเลขอีกทีสิ
356กับ81จ้ะ
อ๋อ
แกบอกเลยแกไม่เคยมาบอกเลย
อืม ไม่เคยฝันเห็นเนาะตั้งเกษียณเนาะ
ไม่เคยฝันเห็นเลย
อืมอ๋ออายุ62เนาะ
ค่ะ
อืม แล้ว เลขที่สดนะครับที่ฝันว่าเขามาเขียนให้สีแดงนะเป็นยังไงเหตุการณ์ลองเล่าย่อๆหน่อย
ค่ะ
พอจะจำได้ไหม
ก็ ฝันว่า มีคนมาเขียนให้แต่ไม่เห็นคนนะเห็นแต่เสียงกับ
อ๋อ กระดาษอย่างนี้เหรอ
กระดาษ
อ๋อ
เลขสีแดง67
อ๋อ67
ค่ะ
โอ้ย โอ้วันนี้สวยนะ 67
ค่ะ เลยหนูก็เลยบนว่าโอ้ถ้าตาให้หวยจริงก็ขอให้ถูกเด้องวดนี้หนูว่าไม่เคยให้3ตัวเลย
อืม อืม
แกบอกก่อนจะไปแกก็ย้ำอีกว่าอย่าลืมนะแกบอก
อ๋อ ก็แค่นี้เนาะความฝันเนาะ
ค่ะความฝันแค่นี้แหละ
เอาละครับเพื่อน FC ครับ ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ
ค่ะค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณมาลีเนาะ
ค่ะ
ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญ ให้กับเพื่อน FC ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นเลข
ค่ะ
ที่เขามาบอกในฝัน หรือว่าเลขอายุคนที่เสียแล้วเนาะ
ใช่
แล้วก็อีกเลขหนึ่งก็เป็นเลขของทิศสดนะครับที่คนที่เขาฝันถ้าฝัน
ใช่
มีลุ้นนะเพราะว่าเขาไม่ค่อยฝัน
ค่ะ ใช่
เขียนให้สีแดงด้วยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวแอดจะขึ้นหน้าจอให้ละครับ เอาละครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงเราค่อยมาลุ้นกันนะครับว่าเลขไหนจะมานะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมาลีนะครับสวัสดีครั
ค่ะค่ะ ค่ะ
บ